สวัสดีครับ
ครับ ดื่มอะไรดีครับ
เอสเย็นแก้วนึงครับ
เอสเย็นนะครับ โอเค
เย็นนะครับ ปกตินะครับผม เป็นไงครับ คนน่าจะเยอะขึ้นนะครับ ก็น่าจะ
อย่างน้อยการเดินทางก็สะ
ได้แล้วครับ
ใส่ถุงให้ด้วยได้ไหมพี่
ใส่ถุง โอเคครับ ใส่ถุงนะครับ
ครับผม
ครับ ใส่ถุงครับ
เอ้า เจตนาคือจะให้เอาแก้วใส่ถุง
ผมก็เอากาแฟใส่ถุง
โอ้ย ขอโทษทีพี่ ผมสื่อสารไม่ดี
กาแฟจากถุงใส่แก้ว
โอ้ย
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ